คอมเมนต์ของพี่ท่านนี้นะครับ อนาจารเนี่ยในที่ทำงานนะครับ ถามว่ามีอายุความเนี่ยนานขนาดไหนนะครับ ผมบอกเลยนานอย่างแน่นอนนะครับ บางคนเนี่ยผ่านไปตั้งไม่รู้กี่ปีแล้วนะครับ แต่คดีนะครับยังไม่หมดอายุความเนี่ยสามารถใช้ฟ้องคดีได้นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ คดีที่ข่มขืนอนาจารนะครับ ถามว่าอายุความจะนานขนาดไหนนะครับ บางทีเนี่ยเหตุเกิดนะครับมานานแล้วนะครับ แต่ผู้เสียหายเนี่ยยังมาดำเนินคดีได้นะครับ คดีข่มขืนนะครับ มีความผิดตามกฎหมายอาญานะครับ มาตรา 276 นะครับ มีโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปีเลยนะครับ ปรับตั้งแต่ 80,000 ถึง 400,000 บาทนะครับ ส่วนคดีอนาจารนะครับ ผิดกฎหมายอาญาเหมือนกันนะครับ มาตรา 278 นะครับ มีโทษจำคุกไม่เกิน 10 ปีนะครับ หรือว่าปรับไม่เกิน 200,000 หรือว่าทั้งจำทั้งปรับนะครับ ซึ่งคดีเนี่ยข่มขืนอนาจารเนี่ยอายุความเนี่ยถ้าหากถูกข่มขืนนะครับในห้องซึ่งอยู่กัน 2 ต่อ 2 นะครับ 2 ต่อ 2 คือแบบนี้นะครับไม่เป็นการกระทำที่ต่อหน้าธารกำนัลนะครับ จะเป็นความผิดอันยอมความได้นะครับ จะมีอายุความเพียง 3 เดือนตามมาตรา 281 นะครับ ประมวลกฎหมายอาญานะครับ หากถูกทำอนาจารในร้านอาหารหรือว่าลานจอดรถนะครับ ที่เปิดเผยนะครับ เป็นการกระทำต่อหน้าธารกำนัลนะครับ จึงไม่ใช่ความผิดอันยอมความได้นะครับ นี่ความผิดอันยอมความไม่ได้ก็คือความผิดอาญาแผ่นดินนะครับ ซึ่งจะมีอายุความ 15 ปีนะครับ ตามมาตรา 284 นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับวัยรุ่น